ครับสำหรับเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพหรือว่า BAFF 2022 นะครับเป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่ เราเกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแทนภาครัฐอย่างกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ สมาคมวิชาชีพต่างๆ ทั้งผู้กำกับ สมาคมแอนิเมชันสมาคม ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมหนังทั้งหมดนะครับ แล้วก็ยังมีภาคเอกชน แล้วก็โรงหนังชั้นนำนะครับอย่าง Major Cineplex นะครับอย่าง SF Cinema ร่วมกับสถาบันการศึกษาหลาย ๆ แห่งนะครับ ทั้งมหาวิทยาลัย แล้วก็หอภาพยนตร์องค์การมหาชนนะครับ ทั้งนี้ ในเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนแห่งกรุงเทพนะครับ เราถือว่าการที่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของประเทศไทย เราเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมหลักนะครับที่นำรายได้เข้าสู่ประเทศ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ในปัจจุบันนะครับ เรื่องของหนังก็มีบทบาทในเรื่องของการทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวทำให้เกิดเรื่องของการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจผ่านการที่แฟนหนังดูหนังแล้วตามมาท่องเที่ยว หรือว่าอาจจะเกิดมีผลทำให้เกิดเรื่องของเศรษฐกิจขึ้นมานะครับหลังจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับ เราก็ ไม่ได้ย่อท้อนะครับ เรามุ่งมั่นในเรื่องของการที่ทำให้อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของไทยและอาเซียนได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติด้วยความรวดเร็วนะครับ ในการจัดครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ 8 แล้วนะครับ ซึ่งก็มีหนังที่ยังไม่เคยฉายในประเทศไทยมาก่อน รวมถึงหนังคลาสสิก แล้วก็หนังที่เป็นรอบปฐมทัศน์นะครับ ที่เป็นหนังชั้นเยี่ยมจากประเทศนอกอาเซียนด้วย อย่างเช่น หนังจากเกาหลีใต้นะครับ แล้วก็หนังจากเป็นหนังร่วมทุนนะครับ ระหว่างประเทศอาเซียนและก็ต่างประเทศด้วยนะครับฉายทั้งหมด 25 เรื่องด้วยกันนะครับ ที่จัดฉายในเทศกาลนี้ทั้งที่ Paragon Cineplex และที่ SF World Cinema Central World นะครับ ก็เป็นหนึ่งในเทศกาลที่อยากจะเชิญชวนแฟนหนังนะครับ เข้ามาลงทะเบียนแล้วก็มาชม หนังในเทศกาลของเราได้กับ BAFF หรือ ASEAN Film Festival 2022 นะครับซึ่งจัดในระหว่างวันนี้ครับ 20 ถึง 25 มกราคมเป็นต้นไปนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้สนับสนุนหนังไทย แล้วก็มีความภาคภูมิใจในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ด้านภาพยนตร์ของไทยของเราต่อไปนะครับ
โอเคทั้งสองคนเลยค่ะ
ขอบคุณครับ